เพราะอะไรช่วงนี้การลงทุนในหุ้นกู้ถึงกำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ต้องรู้อะไรก่อนจะซื้อหุ้นกู้ และหุ้นกู้มีความเสี่ยงด้านไหนบ้าง ไปฟังกันค่ะ ช่วงนี้หุ้นกู้นะคะ ก็กำลังได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลย แล้วก็บริษัทดังๆเนี่ยก็ทยอยกันออกหุ้นกู้มานะคะ พี่ลีช่วยยกตัวอย่างหุ้นกู้ให้พี่ๆนักลงทุนฟังสักนิดนึงค่ะ
ค่ะหุ้นกู้ตอนนี้ที่ฮือฮาก็จะเป็น หุ้นกู้ที่เป็นอยู่ในดิจิตอลวอลเล็ตเต็มรูปแบบนะคะของปตท.สผ.ค่ะน้องมุกอันนี้อยู่ในแอปกระเป๋าตังเป๋าตัง <laughs> พูดเต็มไปนิดนึงว่ากระเป๋าแต่จริงๆเขาบอกว่าเป๋าตัง <laughs> ใช่ไหมคะทีนี้เขาก็เลยเอามา
ค่ะ อืม กระเป๋าตังค์ ค่ะ
ใช้ความร่วมมือกับทาง กรุงไทยนะคะแบงก์กรุงไทยอันนี้เป็นหุ้นกู้ของปตท.สผ.นะคะ
อืม
ก็ขายหุ้นกู้ผ่านแอปเป๋าตังนะคะทีนี้มูลค่าของการลงทุนเนี่ยมันน้อยก็คือเริ่มต้นที่ 1,000 บาทแล้วก็ลงทุนได้แล้ว
อืม
นะคะคนก็เลยให้ความสนใจแล้วก็เรียกว่าซื้อง่ายขายคล่องเพราะทุกคนที่มีแอปเป๋าตังเนี่ย ต้องเรียกว่าเป็นระดับ 30-40 ล้านบัญชีแล้วนะคะสำหรับแอปเป๋าตังซึ่งเยอะมากก็จะค่อนข้างจะครอบคลุมทีนี้ตัวหุ้นกู้ตัวนี้เนี่ยจะจ่ายดอกเบี้ยอยู่ที่
ค่ะ
2% ถึง 2.75 นะคะอายุหุ้นกู้ก็ 5 ปี
5 ปี
ค่ะก็หุ้นกู้ก็จะเป็นขั้นบันไดขึ้นไป
อืม
ทีนี้เขาก็มาเปิดเผย ข้อมูลตรงนี้มาเราก็จะมาดูรายละเอียดกันแล้วก็มีหุ้นกู้ตัวอื่นอย่างเช่นของ True Corporation นะคะอันนี้ก็เพิ่งออกไปค่ะ ในช่วงวันที่ 10 ถึง 12 แล้วก็ไปจบที่วันที่ 14 ตุลานี่นะคะของ True นี่ก็คือเป็นหุ้นกู้ 3 ถึง 7 ปีมีไล่มาตั้งแต่ 3 ปี 4 ปี 5 ปี 7 ปี ตัวดอกเบี้ยเขาก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะถ้าอายุสั้นๆอย่าง 3 ปีก็ได้แค่ 3.2% ต่อปี
อืม
นะคะ 4 ปีได้ 3.6 5 ปีได้ 4.05 นะคะแล้วก็ตัว 7 ปีได้ 4.60 อันนี้ดูน่าสนใจขึ้นเนาะจากตอนแรกที่ของปตท.สผ.ได้แค่
สูงทีเดียวเลยนะคะ ใช่ค่ะ
2.75 นะคะแต่เขาก็ต้องมีขั้นต่ำอะไรของเขาด้วยแล้วก็ต้องดูรายละเอียดอีกทีทีนี้เราจะสอนวิธีการดูอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็มีหุ้นกู้ของเจ้าดังอีกเจ้าเป็นบริษัทปตท.ของปตท.นี่ก็เป็นหุ้นกู้อายุ
ค่ะพี่ลี ค่ะ
3 ปีอยู่ที่ 2.25% ต่อปีนะคะแล้วก็อายุ
อืม
7 ปีได้ 2.85% ต่อปีแต่ทีนี้มันก็จะมีขั้นต่ำนะคะของที่นี่ก็คือไม่ใช่
ค่ะ
1,000 บาทละ <laughs> ถ้าจะซื้อก็ต้อง 100,000 บาทนะคะต้องมีขั้นต่ำแล้วก็มีการจ่ายดอกเบี้ยทุก
อืม
6 เดือน
ค่ะ
นะคะแล้วก็มีหุ้นกู้อีกอันหนึ่งที่เราจะยกตัวอย่างให้มาก็เป็นของบริษัท Unique Engineering and Construction อันนี้อยู่ในอีกกลุ่มอุตสาหกรรมหนึ่งนะคะเกี่ยวกับเรื่องการก่อสร้างนะคะบริษัทนี้ก็เป็นหุ้นกู้ 3 ปี 8 เดือนนะคะตัวผลตอบแทนที่เขาให้เป็นผลตอบแทนคงที่ 4% ต่อปี แต่เขาจ่ายดอกเบี้ยให้ทุก 3 เดือน
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นก็หุ้นกู้ที่เรายกตัวอย่างมาแต่ละอันมันก็จะมีความหลากหลายแตกต่างกัน
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดดูว่าถ้าเราเป็นนักลงทุนแล้วเราอยากจะลงทุนในหุ้นกู้เนี่ยเราควรจะมีความรู้ในเรื่องอะไรบ้างในการที่
ต้องรู้อะไรบ้างนะคะ
ต้องรู้อะไรเพื่อให้การลงทุนของเราเนี่ยได้ผลตอบแทนที่ดี แล้วก็ดูในเรื่องความเสี่ยงประกอบไปด้วยนะคะ
พี่ๆนักลงทุนก็คงสนใจในเรื่องของหุ้นกู้กันมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะอยากให้พี่ลีช่วยขยายความให้ฟังหน่อยค่ะว่าหุ้นกู้เนี่ยคืออะไรคะ
ค่ะ หุ้นกู้ก็เหมือนน้องมุกอยากใช้เงิน แล้วน้องมุกต้องการที่จะขอยืมเงินจากเพื่อนนะคะ น้องมุกก็ไป กู้เงินจากเพื่อน แต่ถ้าเป็นลักษณะหุ้นกู้เนี่ยก็คือเป็นในเชิงของธุรกิจนะคะ
อืม
เป็นภาคเอกชนที่เขาต้องการระดมเงินเพื่อไปใช้จ่ายในกิจการ
ค่ะ
เขาก็ออกตราสารหนี้ขึ้นมาในรูปแบบที่เรียกว่าหุ้นกู้นะคะ แล้วเราก็จะมีสถานะเป็นเจ้าหนี้เขาเขาก็เป็นลูกหนี้เรานะคะ
อืม
ก็เป็นลักษณะของการกู้ยืมเงินรูปแบบหนึ่งนี่แหละค่ะ
ค่ะ
แต่ออกมาในรูปแบบของตราสารนะคะ เรียกว่าหุ้นกู้ค่ะ ทีนี้ตัวผลตอบแทนที่เราจะได้จากเขานะคะ เขาก็จะจ่ายดอกเบี้ยให้เราเป็นงวดๆ บางหุ้นกู้บางอย่างก็จะจ่ายทุกไตรมาส หุ้นกู้บาง เจ้าก็จะจ่ายทุก 6 เดือน หรือว่าจ่ายปีละครั้งนะคะ แล้วแต่ข้อกำหนดของคนที่ออกหุ้นกู้ตัวนั้นว่าเขาจะจ่ายดอกเบี้ยเราเป็นความถี่เป็นยังไงค่ะ
อย่างนี้หุ้นกู้เนี่ยมีกี่ประเภทและแต่ละประเภทมีความเสี่ยงยังไงบ้างคะพี่ลี
หุ้นกู้จริงๆมีหลายประเภทมากเลยนะคะ เวลาเราจะซื้อหุ้นกู้เนี่ยเราไปดูในรายละเอียดนะคะว่าของเขาแบ่งเป็นประเภทอะไรนะคะ
อืม
ประเภทแรกนะคะก็คือหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์
ค่ะ
คือชื่อมันก็ดูด้อยสิทธิ์แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันเกิดเรื่องของการล้มละลายอะไรขึ้นมาเนี่ยสิทธิ์ของเรานี่จะต้องไปต่อจากเจ้าหนี้อื่น เราไม่ได้อยู่เหนือสิทธิ์คนอื่น
อืม
อันนี้เรียกว่าหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์ เวลาซื้อหุ้นกู้แบบนี้ก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่าชื่อมันดูฟังแล้วมันไม่มีสิทธิ์อะไรเลยเท่าไหร่เลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันที่สองก็คือหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ อันนี้ก็จะดูดีขึ้นมา เพราะว่าสิทธิ์เขาก็จะเท่าเทียมกับเจ้าหนี้รายอื่นๆ
อืม
เวลาที่มีความเสียหายอะไรจากการ คนออกหุ้นกู้เนี่ยเราก็มีสิทธิ์ในการที่ไปฟ้องร้องได้
อ๋อ
ทัดเทียมกับเจ้าหนี้รายอื่นๆนะคะ ก็คือไม่ด้อยสิทธิ์อันที่3เป็นหุ้นกู้แปลงสภาพ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเขาออกหุ้นกู้มาให้เรามา แล้วก็ภายในระยะเวลาที่เขากำหนดเนี่ยเขาอาจจะให้เราแปลงสภาพเป็นผู้ถือหุ้นได้ คือเปลี่ยนจากเจ้าหนี้ไปเป็นผู้ถือหุ้นนะคะ
อืม อืมค่ะ
ในราคาที่เขากำหนด อันนี้เรียกว่าเป็นหุ้นกู้แปลงสภาพนะคะ แล้วก็หุ้นกู้อีกประเภทหนึ่งที่เราเจอกันบ่อยๆ ก็คือหุ้นกู้ที่มีหลักประกันนะคะหุ้
เป็นยังไงคะ
นกู้อันนี้เนี่ยค่อนข้างเป็นหุ้นกู้ที่คนลงทุนค่อนข้างอุ่นใจ เพราะว่าเวลา ลงทุนในหุ้นกู้ตัวนี้เวลามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีหลักประกันรองรับอยู่
ค่ะ
สมมติว่าเขาไม่จ่ายเงินต้นให้เราหรือว่าผิดนัดชำระดอกเบี้ยเราก็อาจจะไปบังคับหลักประกันได้เพราะว่ามี
อืม
ของที่มา
ค้ำไว้อยู่
ค้ำไว้นะคะอีกอันหนึ่งก็คือหุ้นกู้ที่ไม่มีหลักประกันอันนี้จะดูเคว้งคว้างนิดนึง
ค่ะ <chuckles> เหมือนอันแรกเลยนะคะ
<laughs> ใช่เพราะว่าเวลาลงทุนไปมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย เราจะไปยึดอะไรของเขามาไม่ได้มันไม่มีหลักประกันให้เรายึดเราก็ต้องไปฟ้องเขาอันนี้ค่ะเพราะฉะนั้นหุ้นกู้หลักๆก็จะมีอยู่ประมาณแบบนี้ค่ะ
อืม ค่ะฟังอย่างนี้แล้วก็มีความเสี่ยงมากเลยนะคะพี่ลีอย่างนี้เราสามารถดูผลตอบแทนย้อนหลังเพื่อเอามาอ้างอิงกับการตัดสินใจได้ไหมคะ
คือการลงทุนในหุ้นกู้จะไม่เหมือนหุ้นนะคะ
ค่ะ
เวลาที่เราจะลงทุนในหุ้นกู้นี่เราต้องดูเครดิตของคนที่กู้เรา
อ๋อ
เหมือน น้องมุกเนี่ยจะกู้เงินจากพี่รีอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ต้องดูว่าสถานะทางการเงินดีไหมมีความน่าเชื่อถือไหม
อืม
ซึ่งอันนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นบุคคลต่อบุคคลเนี่ยเราอาจจะตรวจสอบกันได้ง่ายเพราะว่าเรามีความใกล้ชิดกันหรือว่าเราอาจจะให้เขามาแสดงสถานะการเงินให้เราดูว่าเขากู้เราไปแล้วเขาจะเอาเงินอะไรมาจ่ายเรา
อืมค่ะ
มันอาจจะดูได้ง่ายๆเนาะถ้าเป็นระหว่างบุคคลต่อบุคคลแต่ถ้ามันเป็นองค์กรที่เขามี
ค่ะ
สถานะทางการเงินมีทรัพย์สินหนี้สินมีรายได้มีค่าใช้จ่ายตรงนั้นเนี่ยมันจะต้องมีสถาบันการจัดอันดับเครดิตมาทำหน้าที่ให้เราในการตรวจสอบความน่าเชื่อถือนะคะก็เรียกว่าสถาบันการจัดอันดับ
อืม ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราจะซื้อหุ้นกู้พวกนี้เนี่ยเราต้องอาศัยมืออาชีพทำงานให้เรานะคะทีนี้มืออาชีพที่ทำงานตรงนี้สถาบันการจัดอันดับนี้เขาก็จะมีหลายค่ายอยู่นะคะขึ้นอยู่กับว่าคนที่ออกหุ้นกู้เนี่ยเขาไปจ้างใครมาจัดอันดับเครดิตให้เขานะคะ
ค่ะ อ๋อ
ก็อย่างที่เราคุ้นๆชื่อกันก็คือ TRIS นะคะหรือว่า Fitch หรือว่า Moody's S&P อันนี้ค่ะก็คือเป็นตัวกลางในการที่จะเข้าไปดูเข้าไปวิเคราะห์ตัวเลขเพื่อออกมาผลออกมาก็จะเป็น ตัวหนังสือว่าเป็นเรตติ้งเท่าไหร่นะคะอย่างเช่น
ค่ะ
TRIS เนี่ยเขาก็จะมีถ้าดีที่สุดเนี่ยก็ A 3 ตัว
อืม
ค่ะเรียกว่า Triple A นะคะแสดงว่าหุ้นกู้ตัวนี้นี่ยอดเยี่ยมมาก ก็คือเครดิตของผู้ออกตราสารดีมากนะคะ
เครดิต ค่ะ
ถ้าเป็นของ ระดับรองลงมาก็เป็น Double A ก็ A 2 ตัวแล้วก็รองลงมาอีกก็ A แล้วก็ตัวที่หย่อนลงมาก็คือ Triple B
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราดูจาก TRIS เนี่ยตัวอย่างง่ายๆของ TRIS เนี่ยเราก็ดูตัวเลขที่เขาแสดงออกมาเนี่ยค่ะว่าการจัดอันดับเครดิตเนี่ยเขาได้อยู่ที่เท่าไหร่ถ้าตัวเลขยิ่งเป็น A เยอะๆก็ยิ่งดีนะคะทีนี้ ส่วนที่เรียกว่าเป็น investment grade ก็คืออันดับของตราสารที่ลงทุนได้ที่เรียกว่าไม่ใช่ขั้นรองลงมาไม่ใช่เป็นเรียกจังบอนเนี่ย
ค่ะ
ตรงนี้ต้องเป็น Double B ขึ้นไป B 3 ตัวขึ้นไป ถึงจะเรียกว่า
อืม
investment grade นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะลงทุนให้สบายใจเนี่ย เราก็ควรจะลงทุนที่ B 3 ตัวขึ้นไป แต่ถ้ายิ่งตัวเลขดีเท่าไหร่ก็ยิ่งปลอดภัยนะคะ
ค่ะ
แต่อย่าลืมว่าการจัดอันดับความน่าเชื่อถือตัวนี้เนี่ย เขาก็จะทำล่วงหน้าก่อนที่จะออกหุ้นกู้ แล้วเขาก็อาจจะมีการรีวิว เพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างทางก็ไม่ได้มีการการันตีนะคะ ว่าอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ได้ เพราะฉะนั้นในช่วงระหว่างทางที่เราถือหุ้นกู้เนี่ย เราก็จะต้องติดตามในเรื่องของเครดิตของตราสารพวกนี้อยู่ตลอดเวลา
อืม
เพราะว่าคนที่ดีเมื่อ 6 เดือนที่แล้วหรือปีที่แล้ว
ค่ะ
เขาอาจจะมีสถานการณ์อะไรอย่างเช่นโควิดที่ผ่านมาเนี่ย ธุรกิจเขาประสบปัญหาเนี่ย จากการที่เขาเป็นTriple B เขาอาจจะเป็น Double B ก็ได้ ก็คือต่ำกว่าเกรดที่ลงทุนได้
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าไปตรวจสอบในเรื่องสถานะทางการเงินผ่านการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของเขาเนี่ยค่ะ
ค่ะก็คือเกรดสามารถเปลี่ยนแปลงได้ระหว่างทางด้วยใช่ไหมคะ
เปลี่ยนแปลงได้ตลอดขึ้นอยู่กับว่ามีการรีวิวมากน้อยขนาดไหนนะคะ เพราะว่าเวลาที่เขาจะ
อื ม
ทำตัวเครดิตรีวิวตัวนี้
ค่ะ
ตัวคนออกหุ้นกู้ก็ต้องไปจ่ายเงินจ้างเหมือนกัน
อืม
ค่ะ เพราะฉะนั้นการลงทุนแบบนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่มีการรีวิวตลอดเวลาเนี่ย มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของเรื่องของเครดิตตลอดเวลาเช่นเดียวกันนะคะ
พี่ลีฟังดูแล้วก็ยังมีความเสี่ยงในหลายด้านอยู่นะคะแต่ว่าทำไมถึงคนเนี่ยยังนิยมลงทุนในหุ้นกู้กันคะ
ก็คือตอนนี้สภาพจากการที่เรามีเงินประจำเยอะๆเนี่ย แล้วเราเอาไปฝากธนาคารเนี่ย ดอกเบี้ยมันต่ำมาก
ค่ะ
เราได้แค่ 0.25 เองใช่ไหมคะ หรือว่าได้จากฝากประจำก็แค่อาจจะแค่ 1%
อืม
หรือว่าอย่างมากก็ 1.5-2% ซึ่งอัตรา เงินฝากที่ต่ำขนาดนี้ทำให้คนที่มีเงินเนี่ยอยู่ไม่ได้กับ
หันมาต้องหันมา
ดอกเบี้ยใช่ก็เลยต้องแสวงหาผลตอบแทนที่มั่นคงประจำสม่ำเสมอ ซึ่งหุ้นกู้ก็จะมาตอบโจทย์ตรงนี้ เพราะว่าหุ้นกู้เขามีการจ่ายดอกเบี้ยที่ถ้าเราดูอย่างเมื่อกี้
อืม
อย่างหุ้นกู้เกรดดีๆ เขาก็ยังจ่ายที่ 2%
ค่ะ
ใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าหุ้นกู้ที่เกรดที่ย่อลงมาหน่อย เขาก็จ่ายถึง 4% เพราะฉะนั้นคนที่ลงทุนก็รู้สึกว่าแทนที่จะเอา 2.2% หรือว่า 0.25% จากการฝากออมทรัพย์เนี่ยเขาก็มาแสวงหาผลตอบแทนประจำสม่ำเสมอ ฉะนั้นหุ้นกู้ก็จะมา ตอบโจทย์ในเรื่องนี้ให้กับคนลงทุนนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ต้องแลกกับ
ค่ะ
เรื่องของสภาพคล่องที่มันหายไปนะน้องมุกเนาะ เพราะว่าอย่างเราฝากเงินฝากออมทรัพย์เนี่ยเราถอนได้ตลอดเวลาใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
เราจะถอนวันไหนก็ได้เลย แต่ถ้าการลงทุนในหุ้นกู้เราจะเห็นว่าเขามีระยะเวลาหมดเลย 2 ปี
อืม
3 ปี 4 ปี 5 ปี เพราะฉะนั้นเงินของเราเนี่ยต้องเรียกว่าถูกแช่แข็ง
ค่ะความเสี่ยงก็มีหลายด้านเลยทีเดียวนะคะพี่ลีอยากให้พี่ลีช่วยขยายความในเรื่องของความเสี่ยงในการลงทุนในหุ้นกู้ให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ ความเสี่ยงหลักๆก็จะมีอยู่ 3 ด้านนะคะ อันดับแรกก็จะเป็นเรื่องความเสี่ยงเรื่องสภาพคล่องอะค่ะ อย่างที่เราทราบว่า เงินเราที่ลงในหุ้นกู้เนี่ยมันจะถูกล็อกไว้
อืม
1 ปี 3 ปี 5 ปี อันนั้นก็คือเราต้องวางแผนเรื่องสภาพคล่องให้ดีนะคะว่าถ้าเราจะใช้เงินขึ้นมาเนี่ย เราไม่สามารถที่จะใช้เงินก้อนนี้ได้นะคะ แต่ยังไงก็ตาม มันก็จะมีเรื่องของการ อาจจะมีตลาดรองรับนะคะ ตลาดสอง ตลาด
ตลาดรอง
เรียกว่าตลาดรองในการที่เราจะไปแลกเปลี่ยนการซื้อขายตรงนั้นได้นะคะ
ค่ะ
มันก็จะเป็นความเสี่ยงข้อที่2ก็คือความเสี่ยงเรื่องอัตราดอกเบี้ยนะคะ
อืม
เวลาถ้าเราซื้อในวันนี้ แล้วในอีก1ปีเนี่ยถ้าหุ้นกู้มีอายุของมีหุ้นกู้มีอายุอยู่ที่3ปี แล้วเราถือได้1ปี
ค่ะ
แล้วเราต้องการใช้เงิน
ค่ะ
เวลาเราไปขายเนี่ย ราคาที่เราขายได้อาจจะมีเรื่องกำไรขาดทุนเกิดขึ้นได้
อืม
ขึ้นอยู่กับ ตัวผลตอบแทนตลาด ในช่วงนั้นนะคะ แล้วก็เรื่องของคนซื้อคนขายว่าเขาอยากจะซื้อขายเราหรือเปล่า การแลกเปลี่ยนตลาดรองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นที่นิยมมากนักนะคะ ส่วนมากเขาจะถือกันจนครบกำหนดเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะถือหุ้นกู้เนี่ยเราควรจะตั้งใจไว้เลยว่าจะถือให้ครบกำหนด
จนจบอ๋อค่ะ
แล้วก็เรื่องที่3ความเสี่ยงที่สำคัญก็คือเครดิตของคนออกตราสาร
อืมค่ะ
ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เวลาเราซื้อหุ้นกู้เนี่ยเราจะดูเรื่องผลตอบแทนอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องดูเรื่องเครดิตเรตติ้งอย่างที่บอกนะคะ อย่างที่เราเห็นเนี่ยพวกที่มีเครดิตเรตติ้งสูงๆ เห็นไหมคะน้องมุกว่าเขาจ่ายดอกเบี้ยต่ำมาก
ค่ะ
เพราะว่าเขามีทางเลือก เพราะว่าคนอยากจะลงทุนใน ตัวหุ้นกู้ที่มีเรตติ้งดีๆใช่ไหมคะ
อืมน่าเชื่อถือมากๆนะคะ
มีความน่าเชื่อถืออย่างเช่นหุ้นกู้ปตท. หุ้นกู้ของปูนซีเมนต์นะคะซึ่งหุ้นกู้พวกนี้เป็นบริษัทชั้นนำของประเทศไทย
ค่ะ
งั้นโอกาสที่จะมีเรื่องของการผิดนัดชำระนี่ต้องเรียกว่าแทบจะเป็นไปได้น้อยมากหรือว่าไม่มีเลยนะคะแล้วก็หุ้นกู้พวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะได้เครดิตเรตติ้งที่เรียกว่าเป็น
อืม อืม
Triple A ก็คือ A 3 ตัวฉะนั้นเวลาที่เขามีเรตติ้งดีๆเนี่ยอัตราดอกเบี้ยที่เขาจ่ายให้เราก็เลยต่ำ เราก็จะเห็นว่าเขาจ่ายให้แค่2ถึง2 กว่าเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเองนะคะ
2% ค่ะ
ก็ถือว่าได้น้อยมากสำหรับหุ้นกู้เหล่านี้ แต่สิ่งที่ได้แลกกลับมาก็คือความสบายใจ แต่อย่าลืมว่าการลงทุนในหุ้นกู้เนี่ยมันมีเรื่องของ การโดนหักภาษีอีก 15%
อืม
นะคะของดอกเบี้ยที่เราได้ เพราะฉะนั้นที่เขาบอกว่าเขาจะจ่ายอยู่ที่
ค่ะ
2% ผลตอบแทนที่เราได้จริงๆก็คือแค่1กว่าเปอร์เซ็นต์ เพราะโดนหัก ตัวภาษีไป 15% ถูกหักหน้าที่จ่ายนะคะ
อ๋อ แล้วอย่างนี้ค่ะมีการลงทุนอย่างอื่นที่น่าสนใจกว่าการลงทุนโดยตรงในหุ้นกู้ไหมคะพี่หลี
ค่ะ อย่างที่เราอธิบายไปนะคะ การลงทุนตรงในหุ้นกู้เนี่ยเราต้องดูหลายๆอย่างเนาะ เราต้องศึกษาหาความรู้นิดนึงนะคะ ในเรื่องของ เครดิตของคนออกตราสาร แล้วก็เรื่องสภาพคล่องต่างๆที่
อืม
จะเป็นประเด็นในเรื่องของการถือระยะยาวนะคะ ทีนี้การลงทุนในตราสารหนี้ที่เป็นกองทุน ก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีสำหรับนักลงทุนนะคะ ช่วยตอบโจทย์ในเรื่องนี้ได้นะคะเรื่องแรกก็คือถ้าลงทุนในกองทุนเนี่ย การวิเคราะห์เรื่องเครดิตของผู้ออกตราสารเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีผู้จัดการกองทุนคอย
ดูให้เรา
ตรวจดูให้ เพราะฉะนั้นเราก็ตัดภาระเรื่องนี้ออกไปนะคะแล้วเรื่องสภาพคล่องการซื้อขายได้ทุกวันเนี่ยกองทุนส่วนใหญ่ก็เปิดให้ซื้อขายได้ทุกวันนะคะซื้อวันนี้ได้เงินวันพรุ่งนี้หรือว่าบางกองก็อาจจะใช้เวลาแค่2วันเท่านั้นเอง
อืม คือไม่ต้องรอถึง3ปี5ปีอย่างนี้ใช่ไหมคะ
บางกอง ไม่ต้องรอค่ะ ก็คือเราสามารถที่จะลงทุนเป็นกองทุนเปิดที่ลงทุนในตราสารหนี้ได้เลยนะคะ
อืม
แล้วก็ตราสารหนี้ที่มีให้เลือกในตลาดเนี่ยก็มีเยอะแยะค่ะ มีตั้งแต่สภาพคล่องที่ดีที่สุด แล้วก็ความเสี่ยงต่ำสุดนะคะ ก็เรียกว่าตราสารตลาดเงินหรือว่า Money Market
อืม
กองประเภทนี้ก็เทียบเคียงกับเงินฝากธนาคารนะคะ ผลตอบแทนอาจจะดีกว่า เงินฝากธนาคารด้วยนะคะ
ค่ะ
กองนี้ก็คือเอามาใช้การฝากเงินได้เลย แล้วก็ถ้าเราจะขยับขึ้นไปเพื่อหาผลตอบแทนที่ดีขึ้น ก็มีตราสารหนี้ระยะกลาง ตราสารหนี้ระยะยาวนะคะ ที่มีอายุของตราสารยาวขึ้น แล้วก็ผลตอบแทนสูงขึ้น อยู่ในระดับที่ได้ 2-3% 3-5% หรือว่าเราจะขยับไปลงทุนต่างประเทศก็ได้นะคะ การลงทุนต่างประเทศก็จะมีทางเลือกหลากหลายให้ แล้วก็ผลตอบแทนจากการลงทุนต่างประเทศ สำหรับหลายๆกองเนี่ย เฉลี่ยแล้วก็ได้ประมาณ 4-5%
อืมก็สูงกว่านะคะ
ใน สูงกว่าเพราะว่ามันมีทางเลือกหลากหลายให้ลงทุนนะคะสำหรับการลงทุนต่างประเทศ แล้วก็ ในบางช่วงบางจังหวะนี่อาจจะได้ถึง 5-7% สำหรับ
อืม
การลงทุนในตลาดเงิน แล้วก็ตราสารหนี้ต่างประเทศ
ค่ะ
แล้วก็มันจะมีการลงทุนอีกประเภทหนึ่งเรียกว่า High Yield Bond
คืออะไรคะพี่ลี
นะคะ High Yield Bond ก็คือเป็นตราสารหนี้ที่ตัว หลักทรัพย์ตัวที่เข้าไปลงทุนเนี่ยอาจจะอยู่ต่ำกว่าระดับที่ลงทุนได้
อืม
แต่ผู้จัดการกองทุนเขาก็จะมีการวิเคราะห์เครดิตอย่างถี่ถ้วนให้เรา
อืม
แล้วก็สร้างผลตอบแทนที่ดีให้กับเรา ตัว High Yield Bond เนี่ยผลตอบแทนจะค่อนข้างสูง
ค่ะ
กว่าตราสารหนี้ทั่วไป แต่อาศัยการ วิเคราะห์เครดิตจาก Fund Manager เพื่อให้อัตราการผิดนัดชำระเนี่ยเกิดให้น้อยที่สุด
การลงทุนทุกประเภทเนี่ยก็มีความเสี่ยงที่แตกต่างกันออกไปนะคะไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในหุ้นกู้หรือตราสารหนี้ที่เดินเข้าไปซื้อที่ธนาคารก็ยังมีความเสี่ยงนะคะพี่ๆนักลงทุนทุกคนก็ควรศึกษาหาความรู้ให้เข้าใจก่อนที่จะเลือกลงทุนในสินทรัพย์นั้นๆสำหรับพี่ๆนักลงทุนท่านใดที่ยังมีคำถามเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์มาพูดคุยกันได้ที่ @Wealth Republic เราพร้อมให้คำแนะนำและคำปรึกษาอย่างรอบด้านสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากพี่รีมากนะคะวันนี้มุกกับพี่ลีลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ